เห็นเพื่อนๆหลายคนนะคะ กดสนใจธุรกิจออนไลน์ในแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ พี่ขวัญอยากจะบอกว่าถ้าคุณสนใจอยากทำออนไลน์นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปลงทุนสต็อกของซื้อของมากองเต็มบ้าน ทั้งๆที่เรายังไม่มีความสามารถในเรื่องการขายของ หรือการทำออนไลน์เนาะ ถ้าคุณจะทำจริงๆนะคะ ใน TikTok ก็สามารถทำรายได้ได้นะคะ โดยที่คุณยังไม่ต้องลงทุนเลย คุณเข้าไปเรียนรู้ระบบของเขานะคะ การทำเป็นนายหน้า การทำครีเอเตอร์ ทำวิดีโอ ไลฟ์สดนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เหมือนกัน เพียงแค่คุณเอาตัวนะคะ เข้าไปเรียนรู้กับระบบ และพี่ขวัญก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนั่นก็คือ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall นะคะ ที่สามารถสร้างรายได้มากกว่า สิบห้า ช่องทาง อ่า ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณมีความรู้มากน้อยนะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ไหวแล้วเมื่ออายุเยอะ เราก็มีโครงการสำหรับคุณในเรื่องการเป็น supporter ให้กับ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall อ่า คุณเข้าไปเรียนรู้ระบบนะคะ เรามี อีทอินเตอร์ ที่จะคอยช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะ ช่วยสอนเราว่าระบบทำเงินทำยังไง อ่า ถ้าสนใจยังไงรายละเอียดนะคะ ทักพี่ขวัญมาได้เลยใต้โปรไฟล์ เดี๋ยวพี่ขวัญเป็นพี่เลี้ยงให้